ห่างหายไปปีครึ่งกลับมาเป็นไงบ้างคะ
ก็ยัง การบ้านทำทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะ ก็ยังสนุกเหมือนเดิมในการเล่นละครบางวันก็เบื่อบ้างเพราะมันร้อน
อืม
เพราะเราไม่ชินเนาะหายไปปีครึ่งเราก็อยู่แบบสบายๆนิ่งๆนอนเล่นเกมแต่ตอนนี้ต้องทำงานตื่นเช้าก็ง่วงอย่างนี้ก็ตื่นเช้ามากค่ะ
อืม อืม อืมแฟนๆเรียกร้องค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ก็คือกลับมา
จริงๆก็ไม่ได้อยากเอามาบ่อยเพราะบางทีก็ ลืมเอามา continue อย่างเงี้ยเราก็จะลืมขนมาแล้ว
อืม
ก็ได้แค่ช่วงแรกๆอะค่ะ
อือหืออืม
เรื่องนี้รับบทยากไหมครับต้องเล่นเป็นสองตัวละ
ยากค่ะยากมากคนจะชอบคิดว่าอ้ำชอบรับบทง่ายๆแต่อ้ำชอบบทที่มันเป็น ธรรมชาติธรรมชาติของคนจริงๆอะ
อืม
เล่นยาก
แต่เขาบอกว่าการเล่นเป็นตัวเองเนี่ยมันยากกว่าเล่นเป็นคนอื่นๆนะพี่
จริงๆถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากเล่นเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยหรอกค่ะ
อืม
เพราะลำบากเพราะอย่างบางทีเรารู้อะไรเยอะว่าเนี่ยพวกนี้มันต้องเป็นยังไงเป็นยังไงแต่ถ้าละครมันทำไม่ได้อย่างนั้นมันก็ไม่ใช่
อือหือ ค่อนข้างกดดันไหมคะพอแบบหายไปปีครึ่งอะไรเงี้ย
ไม่ค่ะ
ชิลๆใช่ไหมคะพี่ยาม
แต่ก็พยายามทำการบ้านให้ดีที่สุดค่ะ
อืม
พยายามให้เล่นสองตัวนี้ให้มันแตกต่างกันจาก สายตาอะไรเงี้ยให้มันแตกต่างกัน
อืมอืม
แต่ใจเรื่องนี้เสียงค่ะเพราะบางทีเสียงจะไปทับใกล้ๆกันอย่างตัวพราวเนี่ยเขาจะเสียงแบบว่า คือเสียงก็เป็นเสียงแบบเป็นคนมั่นใจตัวเองอยู่แล้วเป็นคนที่ คนมันดูแลอยู่แล้วเสียงเขาจะเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ส่วนมีนอีกตัวหนึ่งอ่ะเขาจะเป็นตัวที่ มันรันทดมันไม่มีเงินจะทานข้าวมันต้อง เป็นคนจิตใจดีช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองก็ไม่มีเงินอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วความสนใจเรื่องนี้ความน่าสนใจเรื่องนี้อยู่ตรงไหน
ทุกคนจะได้เห็น ชีวิตของความเป็นอยู่ของ
วงการบันเทิง
วงการบันเทิงค่ะก็เห็นแบบหลากหลายแล้วก็น่าสนใจคืออีกตัวละครหนึ่งด้วย
อืม
เขามีความน่าสนใจอ่ะ
มีเอามาจากเรื่องจริงของหลายๆคนอย่างนี้บ้างไหมคะสำหรับเรื่องนี้
ก็ เรื่องอ้ำก็เยอะเหมือนกันนะที่อ้ำอ่านไปอะไรเงี้ยก็ เพราะในเรื่องนี้อยู่ๆตัวเนี้ยมันอยากจะเลิกพักจากวงการเพราะว่ากลัวคนตามฆ่าแต่ของอ้ำอาจจะอยากเลิกพักเพราะว่าอ้ำแบบ อยากใช้ชีวิตนิ่งๆเงียบๆของอ้ำอะไรเงี้ย
แสดงว่าเกริ่นๆมาอย่างนี้แสดงว่าอยากพักแล้ว
ก็พักไปแล้วก็กลับมาทำใหม่ค่ะแล้วก็อยากค่อยพักอีก
อื
แต่ว่าก็ยังไม่ได้ลาวงการใช่ไหม
ม ไม่ถาวรใช่ไหมพี่
ก็ไม่ได้ถาวรนะคะ
อืม
เรามีเงินมากๆก่อนก็คงจะสวัสดีค่ะ
ตอน <chuckles> ตอนช่วงพักไปนี่คิดถึงไหมคะคิดถึงละครคิดถึงแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ห่างหายจากแฟนคลับเลยค่ะเราเจอกันตลอดเวลา
อืม อือหือ
คือไม่มีอะไรที่เปลี่ยนไปจากอ้ำเพราะอ้ำก็ยังเจอแต่แค่อ้ำใช้ตื่นสายนอนดึก
เล่นเกม
เล่นเกมได้ทั้งวันเล่นกับน้องหมาได้คือชีวิตอ้ำก็จะดูสบายๆขึ้นจากพอถ่ายละครเนี่ยอ้ำต้องตื่นเช้าอ่ะอย่างวันนี้ตื่นตี 5กว่า น้องก็อาจจะไม่ค่อยชิน
ตอนนี้มีเด็กๆเข้ามา ใหม่เยอะกังวลไหมครับว่าจะมีน้องๆมาแทนที่เรา
ก็กี่ปีก็ไม่เคยกังวลเพราะไม่ชอบการแข่งขันกับใครอยู่แล้วอยู่เป็นตัวเองค่ะ
อืม
ถ้าจะแก่ก็แก่แบบอย่างเงี้ยถ้าแก่เป็นตัวเอง
อืม
ก็ไม่อะ ก็ไม่ได้ซีเรียสเลย
อืม
พี่อ้ำจะมีผลงานอะไรออกมาอีกไหมคะนอกจากเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม เรื่องเดียว
ก็อาจจะมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็เดี๋ยวดู
เป็นหนังใช่ไหมคะ
เป็นหนังหรือเป็นละคร
เป็นอะไรยังไงถึงสนใจตกลง
พอบอกรายละเอียดได้ไหม
จริงๆแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าชอบพุ่มกับเรื่องเฟก
อืม
นานแล้วแค่นั้นเองค่ะ
อ๋อมันเป็นเรื่องที่แบบสร้างชื่อให้พี่อ้ำอย่างมากด้วยใช่ไหมคะตอนนั้น
ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะเคยเล่น
อ่ะพี่อ้ำถามถึงเรื่องพรีเซนเตอร์นิดนึงค่ะล่าสุดเหมือนเราเปลี่ยนจากยาถูผิวยาสระผม
ยาสระผมยี่ห้อหนึ่ง
พี่อ้ำจะถอนตัวไป
อืม
ค่ะ
มีข่าวมาบอกว่าเป็นเพราะว่า
ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะไม่มีปัญหากัน
อ่าฮะหลายคนก็มองว่าเออมันเป็นเพราะเรื่องค่าตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่อ้ำ
ค่าตัวไม่พอ
จริงค่ะ
เขาบอกว่าตอนแรกตกลงอีกราคาหนึ่งแต่สุดท้ายเหมือนได้น้อยกว่าเดิมแล้วพี่อ้ำก็เลย
ก็ไม่ได้มีอะไรมาก
อืม
ไม่เหมือนไม่ดีลตามดีลที่ตกลง
จริงค่ะคือจริงๆแล้วอ่ะเขาจะมีงบต่อปีอ้ำคิดว่าอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไม่อยากจะเปิดเผยเรื่องอะไรของใครเท่าไหร่คืองบแต่ละปีพอว่ามันเป็นสิ้นปีแล้วงบอาจจะแบบหมดอะไรเงี้ยก็คง ถ้าเกิดมีพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยต่อกันไม่นั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
อืม แสดงว่ายังคุยกันอยู่ใช่ไหมคะกับ
ไม่ได้มีปัญหาคุยค่ะคุยค่ะ
อืม
ก็ยังรักสินค้าเขาเหมือนเดิมค่ะ
ก็คือถ้าสมมติว่ามีติดต่อกลับเข้ามาเราก็ยินดีที่จะรับ
อืม
ค่ะถ้าว่างก็รับอยู่แล้วค่ะไม่มีปัญหาอะไรเงินเราก็อยากได้เงิน
เกี่ยวกับการถ่ายทำด้วยไหมคะที่บอกว่ามันอาจจะแบบมีฉากยากเกินไปหรือว่าอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
ไม่มีค่ะเพราะถ่ายทำมันต้องเซ็นสัญญาก่อนที่จะถ่าย
อืม
รู้เรื่องอยู่แล้วว่าทำอะไร
อืม
คือพี่อ้ำคือตอนแรกคือได้ไปคุยกัน กับทางผลิตภัณฑ์ก่อนเลย
ค่ะมีคนโทรเข้ามาค่ะ
อืมพอเปลี่ยนอย่างนี้เขาว่าไงบ้างไหมคะพี่อ้ำหรือว่าเขาโอเค
เขาไม่ว่าไงคือเขาขอลดก่อนอะไรเงี้ยเฉพาะที่นี่เองเราไม่ได้เราเพิ่มอีกขอเพิ่มอีกนิดนึงด้วย
อืม อ๋อ
<laughs> คงไม่พอดีกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแต่อาจจะมีกับผลิตภัณฑ์อื่นกับยี่ห้อนี้เนาะ
เห็นเขาก็มีโฆษณาอีกตัวหนึ่งให้เงินเยอะกว่าค่ะพี่อ้ำโฆษณาเป็น
ต่อไป
ไม่ใช่ค่ะมันเป็นเกี่ยวกับผิวซึ่งไม่เกี่ยวแต่เขาอาจจะไปล็อกไม่ให้ถ่ายอย่างอื่นเท่านั้นเองพวกผิวส่วนมากเขาจะไม่ให้ถ่ายกับ
อืม
อะไรที่ถ้าบางคนจะเข้าใจเนาะมันก็
อือฮึ
แต่จริงๆแล้วเราก็ มาห้ามเราไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าเรา
อืม
รับของเรามาก่อนอยู่แล้ว
อะฮะ
อันนี้ก็ไม่ได้มีส่วนเท่าไหร่แต่ก็ถามว่ามีส่วนมากไหมก็มีแต่คือจะบอกว่าของตัวเองอะขายของตัวเองก่อนนะตัวเองกำลังจะทำของตัวเองด้วย
อืมเห็นว่ากำลังจะเปิดผลิตภัณฑ์ของตัวเองด้วยพี่อ้ำ
ถูกต้องค่ะ
ไปดูทงดูที่ให้พี่แอมไปช่วยดูบ้านดูห้อง
ใช่ค่ะไปทำแต่เราก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรค่ะตกแต่งอะทำไม่เป็นค่ะ
อืม
แต่ก็เราก็ดูเรื่องผลิตภัณฑ์ซึ่งมันทำมา 5-6 เดือนละ คือมันนานมากแล้วแหละแต่ก็อยากให้ออกมาดีที่สุด
อืม เป็นอะไรยังไงความงามหรือว่าไง
ก็เป็นความงามค่ะเป็นความงามก็อยากให้ออกมาดีที่สุดอะอะไรเงี้ย
มีปรึกษาพี่แอมอะไร
ก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรหรอกค่ะแต่เราก็อยากจะได้ให้มันคืนเร็วๆ
อืม
ใช่แล้วสวยเป็นอ้ำไหมคะ
เราก็ต้องดูพื้นฐานหน้าคนก่อน
พี่แอมช่วยค่อนข้างทุกขั้นตอน
คือเขาเป็นคนช่วยเรื่องเอกสารจริงๆเขาก็ไม่ยุ่งของแอมเขาไปเปิดทำอีกอันหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวคงจะได้รู้เร็วๆนี้ของแอม
เห็นเหมือนห้อง
แยกกันเลยเราเป็นคนที่แบบเหมือนจะเป็นศัตรูกันไกล
คือเป็นร่วมทุนกันหรือยังไง
ๆไม่ค่ะของเขาก็ทำของเขาต่างหาก
เห็นเหมือนห้องเช่าเขาไปช่วยดูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ใช่คือที่เนี้ยเป็นตึกของหุ้นส่วนอีกคนหนึ่ง
ตอนนี้เสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับที่ทำการเตรียมการ
พอมันเสร็จเราก็แก้ใหม่คือ เราอยากให้มันดีไม่รู้อ่ะคือทุกวันนี้เราก็ใช้กับตัวเราเองเรา 5-6 เดือนแล้ว
มันจะทันในปีเปิดในปีนี้
มันต้องทันจริงๆมันจะต้องเปิดสงกรานต์แล้วแหละแต่มันไม่ทันค่ะเราก็อยากให้มันดีไม่ว่าสินค้าอะไรที่เราเป็นพรีเซนเตอร์เราต้องยืนยันว่าเราต้องใช้ก่อน ใช้ก่อนเดือนหนึ่ง2 อาทิตย์ยังไงเราต้องใช้ให้ได้แต่ของตัวเองเนี่ยมันต้องใช้มานานกว่านั้นมันเสียชื่อเราแล้วเราเป็นคนที่ลงเงินเองไม่ได้เป็นแบบ อะไรอ่ะนึกออกปะคะไม่ได้ไปรับจ้างเพราะฉะนั้นเราต้อง
แต่ในตลาดมันค่อนข้างเยอะค่ะกับความงามอะไรเงี้ยพี่อ้ำมีกลยุทธ์หรือว่าอะไร
ใช่ค่ะ ไม่ได้มีกลยุทธ์อะไรมากมายแต่คนต้องเชื่อมั่นในตัวเราเองว่าเราจะไม่โกหก ผู้บริโภคเด็ดขาด
ตอนนี้ลงทุนไปเยอะไหมครับ
งบไม่บานปลายหรอกค่ะแต่อีไอเดียเนี่ยมันบานปลาย
เป็นพรีเซนเตอร์เองด้วยใช่ไหมคะ
มันก็ต้องเยอะค่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์เองอะไรโฆษณาเอง
ต้องทำเองค่ะ
อืม
ต้องทำเองหมดเลย มีค่ะมีผลแน่นอนค่ะเราทำใจไว้แล้วแล้วก็ มันยังไงวันนี้เราก็ต้องมี งานของเราเองค่ะ
แสดงว่ากับที่อื่นอาจจะแบบ cancel ไปหรือว่าไงใช่ไหมคะเพราะว่าของเรา
ก็ไม่แคนติก็เสียเงินเราก็ต้องคุยกับเขาก่อนถ้าเขายอมเราเราก็อยากจะยอมเขาอะไรเงี้ยคือไอ้สินค้าเราอะยอมสินค้าที่รับเงินก่อนอยู่แล้วเสมอ
อารมณ์อร่วย
คือเราอารมณ์อร่วยเขาอยู่แล้วแต่เขาจะอารมณ์อร่วยเราหรือเปล่าก็ต้องอีกเรื่องนึงค่ะ
พี่อ้ำคะ
พี่อ้ำค่ะปีนี้อย่างช่อง 7 SD คือเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วใช่ไหมพี่ครับ
ค่ะดีใจที่คนไปไหนก็พูดถึงลอตเตอรี่คนก็บอกว่าพี่อ้ำไม่ถูกเลย735ของพี่อ้ำเนี่ย35ของพี่อ้ำไม่ถูก พี่ขอโทษพี่ความผิดที่พี่
พี่อ้ำคะนอกจากผลิตภัณฑ์นี้แล้วยังมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองด้วยใช่ไหมคะเสื้อผ้ารองเท้า
ค่ะไปช่วยเขาดีกว่าไปช่วยเขาออกแบบไปช่วยดีไซเนอร์เก่งๆออกแบบอะไรเงี้ยเขาเก่งอยู่แล้วเราก็ ขอไอเดียเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยมันเป็นความฝันเล็กๆน้อยๆใช่
ตัวเองเลยป่ะคะ
แสดงว่าหลักๆเรามีแค่ครีมความงามของเรา
ใช่ค่ะอันนี้แหละค่ะที่
ทุ่มทุน
สุดตัวค่ะ
พี่อ้ำจริงการที่เราแบบว่ามาทำธุรกิจส่วนตัวเขาแบบ
คือจริงๆเราอาจจะมาช้าเกินไปว่าเราเรื่องทำครีมคนอื่นก็ทำมาก่อน
เยอะแล้ว
หน้ามากแล้วแต่เราก็คิดดูแล้วว่าเราต้องมั่นใจในของของเรา
พอมาทำอย่างนี้หลายคนก็คิดว่าจะเอ๊ะพี่อ้ำจะเฟดไปแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แหมจะเฟดไปไหนล่ะ ยังค่ะ
แต่งงานแล้วค่ะพี่
เรื่องแต่งงาน
วางแผน
อีกไกลค่ะ
แต่ว่านานแล้วนะพี่อ้ำ
อะไรนะปลายปี อะไรนะปลายปี ไม่ค่อยดี
นี่ก็ได้เลี้ยงแต่หลานเพื่อนๆเอ้ลูกเพื่อนๆ
ก็นั่นน่ะสิคะจริงๆอ่ะชอบเลี้ยงเด็กแต่ไม่อยากจะ มีเอง
พี่อ้ำมีเปรยๆบ้างไหมคะหรือว่ายัง
ก็ไม่เห็นจะเปยเลย
แสดงว่าถ้าขอเราอาจจะแบบ
ไม่ค่ะคือทุกวันนี้ก็อยู่ก็ happy แล้ว
เขาอาจจะเห็นว่าเราทำธุรกิจอยู่หรือเปล่าเขาเลยยังไม่กล้าที่จะขออะไรอย่างนี้พี่
มันทำแต่ ไม่ได้หรอกถ้าเราจะอยู่เราจะต้องไปอะเนาะ วันหนึ่งเราอยู่อย่างนี้มาแล้วถ้าเราไปมันจะแปลกๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ห่วงความโสด
มีข่าวว่าพฤศจิกานี้
อันนี้ไม่เห็นรู้เรื่องเลย บางอย่างรู้ก่อนอ่ะเหมือนกันไม่รู้จริงๆค่ะ
จริงๆไม่ได้คุยกันบ้างไหมอะไรยังไง
ไม่ได้คุยค่ะ
อืม
แสดงว่าปีนี้ยังไม่เห็นเนาะพี่อ้ำ
เห็นพี่
ไม่มีเนอะ
ค่ะ
ยืนยัน
ยังไม่
ยืนยันว่าปีนี้ยังไม่มี
เห็นพี่เอ
ค่ะ
ยืนยันว่าปีนี้ยังไม่มี
ค่ะ
ปีหน้านี่พอมีลุ้นไหมคะ
มันก็อายุเยอะนะแต่มันก็
เออ
ไอ้พูดตรงๆว่าถ้าทุกคนเป็นอ้ำทุกคนอยากไปไหมก็คงไม่ได้อยากไปอะเนาะต่อให้อยากจะมีครอบครัวยังไงก็ตามทุกคนก็ไปไม่ได้หรอก
ห่วงความโสดเหรอ
อืม
ห่วงความโสดเหรอครับ
งานด้วยอะไรด้วยใช่ไหมพี่อ้ำ
งานค่ะงานคือไม่ใช่ว่าไปสมมติไปอยู่กับใครแล้วเขาจะดูแลเราไม่ได้อย่างที่เรามีทุกวันนี้แต่ถ้าเรามีเองมันไม่ดีกว่าหรอใช่ไหม
ค่อนข้างห่วงตำแหน่งซุปตาร์อันดับหนึ่ง
ไม่ห่วงความว่าซุปตาอะไรเลยไม่ได้อะไรเลยแล้วไม่ก็อย่างที่บอกเป็นคนที่ไม่ชอบการแข่งขันไม่ชอบออกไปเจอคนเยอะๆชอบอยู่กับคนกลุ่มเดิมๆชอบอะไรเดิมๆแต่ก็ชอบความสวยงามก็แค่นั้นเองเป็นผู้หญิงปกติ
พี่อ้ำถ้าพี่แอมขอพร้อมไหมคะ
ถ้าขอเหรอคะอุ้ยก็ไม่ใช่ปีนี้หรอกค่ะ
เออ
ปีหน้าไม่แน่
แสดงว่าเราก็รู้ว่าเขายังไม่พร้อมเหมือนกัน
คือวันหนึ่ งเราอยากไปอยู่แล้วใครๆก็อยากไปแต่คงไม่
อือหือ
ไม่ใช่เร็วๆนี้
คงไม่ใช่เร็วๆนี้
เนาะ
ไปแต่ยังอยู่ในวงการก็ได้ไงพี่อ้ำ
คือไปไหนเราอึดอัดว่าใครก็ถามจะแต่งงานไหมแต่งงานไหม
แต่งงานแล้วยังอยู่ในวงการก็มีต้องเยอะแยะไงพี่อ้ำ
แต่งงานแล้วยังทำงาน
<laughs> พี่หนิง
มัน
วงการ
ยังอยู่นี่
คือทุกคนจะบอกว่าอยู่ในวงการก็ยังมีโฆษณาเหมือนเดิมมันไม่ใช่โฆษณาอย่างที่เราจะต้องการอ่ะมันไม่ใช่สินค้าจะแตกต่างกันออกไปแล้วเราต้องการอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอเคป่ะ
โอเค
พี่เอข้างห่วงเนาะกลัว
แสดงว่าเราก็ยัง
พี่เอไม่ให้เลยจะพูดเรื่อง
เออ
วงเรื่องแฟนอย่างเราบางทีก็ลองกรีดวิ่ง แต่แตกแล้ว
เขาบอกว่ากลัวไม่ได้กระเป๋าใบใหม่ถ้าพี่อ้ำออกจากวงการ
ใช่ค่ะ ใช่พี่เอก็จะห่วงเรื่องนี้มาก
อืม